ทุกคนมาพบกับเมนูอร่อยง่ายๆจากครัวแม่ผึ้งนะคะ วันนี้เป็นผัดผักกวางตุ้ง หมูนุ่มทอดกระเทียม มาทำกันเลย ถ้าใครคิดเมนูไม่ออกก็มาทำตามแม่ผึ้งเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นผักกวางตุ้งฮ่องเต้ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ เคล็ดลับในการทำผัดผักให้อร่อยและง่ายที่สุดแม่ผึ้งใช้เป็นซอสอเนกประสงค์จากครัวแม่ผึ้งค่ะ ในตู้เย็นมีเนื้อหมูสไลด์อยู่นะคะ เราก็ใส่ซอสอเนกประสงค์ลงไป 1 ช้อน ผสมอย่างนี้เลยค่ะ ซอสนะคะหอมแล้วก็ทำให้หมูนุ่มใช้ง่ายมากๆค่ะ แค่ใส่ไป 1 ช้อนแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ นี่นะคะ สีก็จะสวยแล้ว ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็กระเทียมสับลงไป สิ่งสำคัญที่จะทำให้ผัดผักของเรานะคะ มีความอร่อยก็คือการเจียวกระเทียมให้หอมฟุ้งเลยค่ะ ตามด้วยหมูนุ่มที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ กลิ่นหอมฟุ้งทะลุไป 3 บ้าน 8 บ้านเลยค่ะทุกคน หมูนุ่มทอดกระเทียมสูตรง่ายที่สุดเลยค่ะ โดยใช้ซอสจากครัวแม่ผึ้งนะ เสร็จแล้วเราก็ผัดเนี่ยค่ะ จนหมูเข้ากันชิ้นใหญ่เป้งมากเลยค่ะ นอกจากกลิ่นหอมฟุ้งน่าทานแล้วก็ยังมีความชุ่มฉ่ำด้วยนะ ใครที่ชอบทานข้าวหมูกระเทียมนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ เด็ดมากๆ ใครชอบหมูกระเทียมแบบแห้งๆก็สามารถผัดต่อได้นะคะ นี่แม่ผึ้งได้แบบประมาณนี้ก็น่าทานที่สุดแล้วค่ะ ช่ำๆเลย เสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำผัดผักต่อเลยค่ะ แม่ผึ้งก็ใช้กระทะเดิมเลย ใส่กระเทียมลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ลงไปค่ะ นี่ใส่ซอสเพิ่มลงไปเลย 2 ช้อนนะทุกคน แค่นี้เองค่ะในการทำผัดผักให้อร่อยทุกจานเลย เป็นอาหารเช้าหรือว่าอาหารเย็นแบบง่ายๆนะคะ ทานได้ทุกคน นี่ค่ะใช้ไฟแรงๆ ผักก็สลดแล้วก็จะมีความกรอบด้วยนะคะ ตักลงจานได้เลย เสร็จแล้วก็เอาหมูนุ่มทอดกระเทียมของเราค่ะโปะลงไปแบบนี้ กินได้2เมนูเลยค่ะ ทั้งหมูทอดกระเทียมแล้วก็ผัดผัก ลองทำกันดูนะคะ